และนี่คือปัญหาที่ผู้เล่น freefire ทุกคนต้องเคยพบเจออย่างแน่นอนก็คือ การเข้าวง บางทีเข้าไม่ทันก็ตายบ้างอยู่ตายหน้าวงบ้างนะ แบบอีกนิดเดียวจะเข้าได้แล้วแต่มันนอนอยู่หน้าวง เป็นอะไรเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แต่ว่าผมมีวิธีแก้ไขปัญหานะครับทุกคนก็คือ set skill นี้เลย set skill นอกหมอกในปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ มาดูกันนี้มีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็น K เพิ่มเห็ดเพิ่มเลือด แล้วก็ฟอร์ดไว้เพิ่มเลือด สามสิบ หน่วยมั้ง โอลิเวียกระจายฮิวก็คือจะทำให้เราพันยาให้เลือดเพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มเลือดเยอะขึ้นนั่นแหละ ต่อไปคือมิชา เวลาขับรถปืนจะไม่ล็อกนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นมูนี่ เวลาพันยานอกหมอกนี่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า มันจะช่วยลด damage จากหมอกด้วย อ่า ก็ของเสริมนี่ ของเสริมจะเอาเป็นชุดเกราะไป โอเค เราไปดูกันเลย วิธีการเล่นนอกหมอกของผมนี่ก็คือผมจะลงกับขอบแมปนะครับ แล้วก็ไปหารถสักคันแบบไม่จุกหนีจุกอะไรแนะนำว่าให้เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ มันเลี้ยวมาอะไรเร็ว ก็ไปฟาร์มยา หาตังค์ให้เยอะไปชุบเพื่อนนอกหมอกอะไรอย่างนี้นะ เราอย่าไปบวกอย่าไปอะไรมาก save ตัวเองไว้ก่อนดีที่สุด อ่า แล้วก็ไม่เรื่องต้องบอกเรื่องนะครับ พอดีเล็บผมแม่ตัดก็ยังมีเสียงเล็บกระแทกกับหน้าจอเปาะๆแปะๆหน่อยขอโทษด้วย ชี้หายแล้วนี่เจอเจอแล้ว มา จะไปทันไหม อุ้ย
ได้ปืนแล้ว
ขอเก็บของนิดนึง มียาเก็บไปแล้วทุกคน อุ้ยได้ยาเยอะเลย ใครจะไปเก็บไว้ได้ทุกก้อนครับ เนี่ยส่วนรถนี่ว่าผมขอแนะนำเป็นมอเตอร์ไซค์นะ มาจุกหลบได้เร็วมาก มอเตอร์ไซค์ใช้ไปก่อน มีมอเตอร์ไซค์ไหมนะ เคเคเปิดหาของหน่อยดิมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร ก็เก็บเหรียญเรื่อยๆ ฟาร์มของไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ยามได้หกกล่องแล้ว อืม ระวังคนด้วยเด้อโดนยิง ฟาร์มของขอบแมปก่อน มีอะไร นี่ได้ยาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เออเออเออไอตู้เย็นนี่เนี่ยมันมียาไว้นะคนดู ถ้าเจอก็มาเปิดเอาได้นี่ยาเต็มเลย ได้ยาเยอะมากๆนี่กระเป๋าเต็มแล้ว มาเคลียร์ของก่อน อันนี้ออกแล้วก็ ตรงนี้ออกไปเลย เราจะไม่เล่นเปลืองพื้นที่เก็บกระสุน ไว้เก็บยงเก็บยาดีกว่านะ โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว ยาสิบสามกล่องครับ ตรงนี้มีอะไร นี่วงแรกมาแล้วนะ ตรงนี้อะไรอ่ะ กระสุนวงจักร อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่น freefire นะ ทำงาน ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไปโรงเรียนลำบาก ใครเข้ามาดูคลิปช่องผมก็กดไลค์หน่อย สงสารผมหน่อยครับ คลิปคลิปหนึ่งยอดไลค์ไปถึงสิบไลค์ ท้อแท้มาก ไปกันต่อ มันไม่ใช่ปัญหา รถอยู่ไหนน้อจอดไว้ได้แล้ว ไปไล่ฟาร์มของแบบไปเรื่อยนะครับ เพื่อน ทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไปกับเราเพื่อน ไปไปกับเราไปกับเรา เอารถกัน ขึ้นไหมเนี่ย อืมนายรถมาเพื่อน นี่มีอะไรบ้าง โอเค ของน่าจะมีฟูประมาณนี้แหละผมขอหามอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วกัน เหรียญน้อยแน่ ขอให้เจอของดีๆหน่อยนะครับ อุ้ย เออผมอยากโดนฮิวไปใช้ดี เออใช้โดนฮิวดีกว่าเนาะ เผื่อฉุกเฉินไง นี่เลือดไม่ลดเลยสังเกตวงแรกนะครับ อืม เดี๋ยวถ้าวงสองวงสามมาแล้วมันแรงเนี่ย เราเปลี่ยนจากการเพิ่ม เอช อี พี เป็น เอช พี มันก็จะเพิ่มเลือดแบบนี้ แต่ว่าเห็ดเราจะลด เข้าใจไหมครับทุกคน เปลี่ยนกลับเป็นเห็ดก่อน ไม่จำเป็นมากตอนนี้ ไป นี่ฟาร์มไม่หมดเลย ไปกันต่อ อืม น่าจะไม่ค่อยมีคนแล้วหรอกครับ เออเพื่อนนี่ไม่เก็บเหรียญเลยนะ บอกเลยว่าผมเจอคนนี้ผมตุยแน่นอน แล้วก็ อะไรอ่ะ อะไรอะไร มันคืออะไรทุกคน มัมมี่เหรอ เอ้าตาย มียากับวิเข็มอันนี้ ลังเลว่ะ ระหว่างเข็ม กับอันนี้ ไม่รู้เอาเข็มดีกว่า อืมเอายาก่อน แลบเลย มีอะไรให้ผมไหมครับอุ้ยอะไรฟรี ของดีครับของดี เอากอดสีนะครับ อืม ไม่น่ามีอะไรให้ผมแล้วไป เอายาผม เอา ยาใหญ่เก็บได้แค่สี่เหรอ อะไรอ่ะผมเช็คของหน่อย ระบบเก็บของ เก็บยา อะไรอ่ะ เอ้า ยาใหญ่เก็บได้แค่สี่ทุกคน ชิบหายแล้วไง เลือดด้วยนะนี่ ปรับเป็น เอช พี เด้งเลือด ฟาร์มมันต่อ แต่ว่าผมทำสะสมยาเล็กไว้นะ โอเคได้อยู่ ชิลนิดนึง อุ้ยเพื่อนโดนยิงเหรอ ต้องไล่ฟาร์มของ โอ้ ซัดเห็ดเร็วมากแป๊บเดียวเอง เพื่อนตุย นั่นภาษาภาษาลาวเหรอชื่อเบอร์สามอ่ะ เดี๋ยวเราไปชุบข้างบนดีกว่าเฮ้ยฟาร์มผมจะฟาร์ม มีคนเดินดูโผล่กันอยู่ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้แล้ว อืม ตายไหมเพื่อน เอาตายเบิดเลย คือถ้าตายแบบนี้ผมตัดความหวังไงนะ เดี๋ยวเราชุบพวกนายเองเพื่อน ของดีของดี เรียบร้อยครับหมดตูด เฮ้ยต้องแวะหาฟาร์มใหม่ก่อนนะหมดแล้วหมดแล้ว ทำไมแพทนี้วงมันแรงจังอะ ทุกคนวงแรงมากเลยนะ เออผมไม่เล่นนอกหมอกนานแล้วแหละ โอ้โห ก็แรงเกินพี่ชาย โอเคผมรีบเข้าวงก่อน อัพมาแพทใหม่วงคือวงแรงมากอะ อยู่ไม่ได้เลย นินจากระดงครับผม ขออนุญาตหนีเข้าวงเลยนะครับ มีอยู่เออ กูจะตกแมปตายไหมเนี่ย โอเคผมเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีครับตรงนี้ตกแมปตาย โอเค ผมจะไปชุบวงนะ โอ้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
วงวงแรงเกินโอ้ย ผมจะอยู่รอดได้ไหมเนี่ยแรงขนาดนี้ทุกคน วงก็วงแรงแรงใครสิไปเล่นได้ โอเค เพื่อนดักเลย ขึ้นมาเพื่อน ไม่อยากตายขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย เบอร์สองไม่อยู่ไปตายไปเลย โชคดีนะครับหนีเข้าวงก่อน มาครับเพื่อน เกิดไม่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้แรงเกิน โอ้โห วงก็แรงไปมากเลย ไม่สามารถอยู่เล่นได้ ขอยาก่อน ผมขอหาฟาร์มของนิดนึง มีอะไรอีกไหมเนี่ย มีของฟาร์มมาแบบเกือบหมดอะ วงแรงมากเลย โอเค ข้างนอกมีคน มาไหมเพื่อนมาไหม โอเค เพื่อนมาหลับ ไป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 กัน ผมว่าผมต้องไปหาที่แอบแล้วเนี่ย ไหวเลย อืม ขึ้นมาได้ว่ะฟอร์ดมันเจอแอบคัตเตอร์ มีศพมีศพ มียา มีนี้อยู่ โอเคเอา ตาย ทำไมเพื่อนออกหมดเลยสองคนนั้นน่ะ มีคนมีคน โอเค ยากครับยากนะครับวงเล่นเล็กคนก็เหลือเยอะอยู่นะ ประมาณตี้สองตี้ถึงอยู่ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค ทำไงดีอะทีนี้ เราจะแอบไปก่อนนะ ยื้อตี้ไว้ยื้ออันดับไว้ อืม แอบไหนก็เนี่ยพวกเฮียนี้
ไปตรงนั้น
เฮ้ยมาร์กอะไรเพื่อน โอเควงจบนี้
ไปตรงนั้น
ถ้าผมเจอบิ๊กฟุตนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะ มา เดี๋ยวคิดก่อนไปแอบตรงไหนดี บ้านปั๊มนั้นก็น่าจะมีคนอยู่ โอ้ย ข้างบนเขายิงกันอยู่นะ เราจะไม่เปิดเขาใช่ไหมทุกคน โอเคเราไม่เปิดเขาดีกว่านะ ต่างฝ่ายต่างไม่เปิดเขาเท่ากับรอด หนีเลยหนีหาที่อยู่ใหม่ บันได บันไดห้อง ดูดูดูหายไหม โอเคโอเคเอาตู้หาย ตู้หายไปไหนอะทุกคน ย้ายบ้านเนาะ บ้านนี้บ้านนี้มาผิดหลัง หลอดมันโดนไม่ให้เล่นนาน โอ้วงเล็กมากอะ ที่อยู่ไหมทุกคน แบบไหนดี ใช่ไหม มีข้างในมียา ผมจะแอบไปเก็บยาหน่อยนะ โอเคยาสักกล่องสองกล่องก็ยังดีครับ เหมือนจะบวกกันอยู่นะ โอเค ยังตามที่จะไหวครับทุกคน นอนแอบเลย มันทำอะไรใหม่ตรงนั้นน่ะ ล่อเป้าเหรอ เอา หนีเลยหนีเลยโอ้รถจะระเบิด
พบศัตรูแล้ว
อย่านะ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  ไม่ดีนะครับไม่ดีนะ หนีเลย ชิบหายรถระเบิด หายแล้ว support ผม ตาย แย่ คือ patch นี้วงแรงมากทุกคน แรงจริงนะ โอ้โหได้ที่สองเอง แต่พอเล่นนอกหมอกไว้อยู่นะ แล้วก็มันมีการจำกัดยาด้วย